เสร็จแล้วก็ขดเชือกฝั่งซ้ายมือเข้ามา หิ้วขวดแบบนี้ก็ได้ ก็ผูกกันง่ายๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story ในคลิปนี้ก็มาเจอกันในช่วงของ ดี ไอ วาย สอนผูกเงื่อนนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตการผูกเงื่อน ก็เป็นเงื่อนผูกปากขวด มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เวลาเพื่อนๆจะถักก็หาเชือกอะไรมาก็ได้ และความยาวก็เอาตามใจเพื่อนได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก เราก็จะขดเชือก เป็นวงเข้ามาตรงกลางเชือกแบบนี้ จากฝั่งขวามือก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขดเชือกจากฝั่งซ้ายมือเข้ามา ตรงกลางเหมือนกันแต่ให้ปลายเชือกฝั่งขวามืออยู่ด้านบน ปลายเชือกฝั่งซ้ายมืออยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาวงกลมฝั่งซ้ายมือมาครอบ ฝั่งขวามือไว้แบบนี้นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปครอบฝาขวดได้เลยครับ เมื่อครอบเสร็จก็ดึงปลายเชือกเข้าไปแล้วก็ปรับแต่งให้อยู่ทรงให้แน่นๆนะครับ เวลาเพื่อนๆจะหาเชือกมาผูกปากขวด เพื่อนๆก็หาเชือกที่พอดีกับปากขวดหน่อยก็ดี อันนี้ดูเหมือนผมจะใช้เชือกใหญ่ไปหน่อยแต่ก็ผูกได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็เสร็จในขั้นตอนของการผูกปากขวด ต่อไปเราจะมาผูกปลายเชือก วิธีผูกปลายเชือกเราก็ใช้เงื่อนพิรอดผูก ก็ขวาทับซ้ายซ้ายทับขวา ก็ง่ายๆนะครับ นี่นะครับเงื่อนพิรอด เราผูกเงื่อนพิรอดเพื่อที่จะเอาไว้ถือเอาไว้หิ้วขวดได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆใช้เชือกยาวกว่านี้ก็สามารถที่จะเอาไปผูกคล้องเอวไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเงื่อนผูกปากขวดก็ผูกไม่ยากก็ผูกง่ายๆนะครับ จะผูกปากขวดหรือเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ผูกอย่างอื่นก็ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแนวบ้านๆแบบนี้สอนผูกเงื่อนสอนถักเชือกแบบบ้านๆแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ